ทักษะพื้นฐานการคิดคำนวณ ที่จำเป็นในการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เรื่อง การหา คอรนอโดยการหาตัวคูณร่วม
สวัสดีครับเด็กๆครับ วันนี้คุณครูจะมีเรื่องที่จะมานำเสนอนะครับก็คือเรื่องการหาค.ร.น.โดยการหาตัวคูณร่วม เอ๊ะเป็นยังไงนะการหาตัวคูณร่วม เด็กๆครับเรามาดูกันว่าเราจะหาตัวคูณร่วมก็แสดงว่าต้องหาตัวคูณร่วมของสองจำนวนขึ้นไปใช่ไหมครับตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไป เรามาดูครับจงหาค.ร.น.ของ สอง และสาม ตัวคูณร่วมน้อยนั่นเองค.ร.น.เอ๊ะเราจะหายังไงล่ะครับตัวคูณร่วม เราก็ต้องหาตัวคูณของสองก่อนนะครับ เอ๊ะเราจะหายังไงตัวคูณของสอง เราท่องสูตรคูณแม่สองเลยครับเด็กๆครับ นะสอง หนึ่ง สองใช่ไหมครับเพราะนั้นตัวคูณของสองจำนวนแรกก็คือ สอง ถัดไปครับ สี่ใช่ไหมครับ ต่อไปครับ หก ต่อไปแปดเพิ่มขึ้นทีละสองละสองเห็นไหมครับ สิบสี่แล้วสิบหกแล้ว สิบแปดแล้ว ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับที่เป็นตัวคูณของสอง ไม่มีที่สิ้นสุดเลยครับเอาละครับเราก็จะใช้จุดสามจุดละไว้นะครับว่าเรายังมีอีกเยอะนะครับอีกหลายจำนวนเลย ต่อไปตัวคูณของสามตัวคูณของสามได้แก่จำนวนใดบ้าง เด็กๆก็ท่องสูตรคูณแม่สามก็ได้นะสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้าใส่ไปเรื่อยๆเห็นไหมครับหรือบวกเพิ่มไปทีละสาม เห็นไหมครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่แล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเพราะนั้น ตัวคูณร่วมของสองและสามเด็กๆก็ต้องพิจารณาดูว่าเอ๊ะแล้วตัวไหนล่ะ ที่เป็นตัวคูณร่วมของทั้งสองจำนวน เด็กๆเห็นกันหรือยังครับ อลองดูสิครับ ของสองก็มีของสามก็มีที่เป็นตัวคูณร่วมก็คือมีทั้งสองจำนวนที่เป็นจำนวนเดียวกันนั่นเอง ตัวคูณร่วมของสองและสามนะครับก็ได้แก่หกใช่ไหมครับจำนวนแรกจำนวนถัดไปครับ สิบสองและจำนวนถัดไปครับ สิบแปดแล้วเด็กๆคิดว่ายังมีอีกไหมครับ ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้นเราก็ใช้จุดสามจุดนะครับว่ายังมีอีกเยอะเพราะฉะนั้น จะมีอีกเยอะเนี่ยเด็กๆจะเติมยังไงครับก็บวกไปทีละ หกนะครับถ้าเราได้จำนวนเริ่มต้นคือหกเพราะฉะนั้นจำนวนต่อไปก็คือเพิ่มขึ้นทีละหกทีละหกทีละหกไปเรื่อยๆอ้าวแล้วจำนวนใดล่ะครับที่เป็นตัวคูณร่วมที่น้อยที่สุด มีหกมีสิบสอง สิบแปด นะครับแล้วอีกอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว น้อยที่สุดก็คือ หกใช่ไหมครับ นั้นคอรนอของสองและสามก็คือหกนั่นเองครับ ก็ตอบหกใช่ไหมครับ เด็กๆครับครูมีข้อสังเกตที่จะมาแนะนำเด็กๆนะครับก็คือว่า ถ้าเรา หาตัวคูณร่วมจำนวนแรกได้แล้วเนี่ยจำนวนถัดไปมันก็จะเพิ่มขึ้นเท่ากับจำนวนแรกนั้นบวกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอย่างตัวอย่างเมื่อกี้นะครับก็คือตัวคูณร่วมของสองและสามเนี่ย เห็นไหมครับมีหก สิบสอง สิบแปดและเด็กๆคิดว่าถ้าเพิ่มขึ้นอีกหกจะเป็นจำนวนใดครับ เห็นไหมครับเพิ่มขึ้นอีกหกก็จะเป็นยี่สิบสี่เป็นสามสิบ สามสิบหก สี่สิบสองมันก็เป็นแบบรูปของจำนวนนั่นเองครับดังนั้นก็ไม่มีที่สิ้นสุดเพิ่มขึ้นไปทีละหกเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาหาคอรนอของสามจำนวนดูบ้างครับ จงหาคอรนอของสอง สามและสี่นะครับเราก็หาตัวคูณของสองเด็กๆจำได้ไหมนะครับตัวคูณของสองเมื่อกี้เราหาไว้แล้วใช่ไหมครับก็คือสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปดโอ้ยังเยอะแยะเลยนะครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมครับแล้วเราก็ใช้จุดสามจุดแทนลงไปต่อไปเราก็หาตัวคูณของสามเมื่อกี้เราหาไปแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมครับนั้นตัวคูณของสามได้แก่สาม หก เก้า สิบสอง สิบห้า สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดแล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับอย่าลืมนะเราใช้จุดสามจุดแทนลงไปต่อไปตัวคูณของสี่เราท่องสูตรคูณแม่สี่ไงครับ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดเห็นไหมครับ ก็เพิ่มขึ้นทีละสี่และก็ไม่สิ้นสุด ตอนนี้เราก็มาพิจารณาดูว่าตัวคูณร่วมของสอง สามและสี่เด็กๆหาเจอหรือยังครับ มีจำนวนใดครับ ตัวคูณร่วมของสอง สามและสี่ได้แก่จำนวนแรกทายสิครับ สิบสองเห็นไหมครับ จำนวนถัดไปครับ จำนวนถัดไปก็คือเพิ่มขึ้นอีก สิบสองก็คือยี่สิบสี่เราก็จะบอกได้ว่าจำนวนถัดไปยังมีอีกเยอะแยะมากมายเมื่อเราได้สองจำนวนนี้เราก็จะสรุปได้ว่า ตัวคูณร่วมน้อยหรือคอรนอของสอง สามและสี่ซึ่งปรากฏในที่นี้ก็คือสิบสองนั่นเองนะครับ เราก็จะได้คำตอบก็คือสิบสองนั่นเองนะครับเด็กๆครับการหาคอรนอโดยการหาตัวคูณร่วมเนี่ยนะครับไม่ว่าโจทย์จะกำหนดจำนวนมาให้กี่จำนวนก็ตามจะเป็นสองจำนวนสามจำนวนสี่จำนวนหรือห้าจำนวนก็ตามนะครับวิธีการก็คือว่าเราจะต้องหาตัวคูณของแต่ละจำนวนซะก่อนว่ามี อะไรบ้างนะครับหลังจากนั้นเราก็มาพิจารณาดูว่า ตัวคูณร่วมของแต่ละจำนวนนั้น คือจำนวนใด ก็จะเริ่มตั้งแต่ตัวแรกใช่ไหมครับ พอเราพบว่าตัวแรกแล้วเนี่ยจำนวนถัดไปมันก็คือเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าๆกันของตัวแรกนั่นแหละครับ เมื่อเราหาได้แล้วว่าจะมีกี่จำนวนก็ตาม ก็มาพิจารณาดูว่าแล้วตัวคูณร่วมที่น้อยที่สุดนั้นคือจำนวนใด คำตอบ ก็คือ คอรนอของจำนวนที่โจทย์กำหนดให้นั่นเอง คณิตศาสตร์ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เด็กๆฝึกฝนบ่อยๆนะครับทำบ่อยๆทำจนชำนาญ แล้วเด็กๆก็จะเก่งคณิตศาสตร์ครับ